อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ วันนี้เอาบรรยากาศอากาศสบายๆประมาณ ยี่สิบห้า องศาแล้วก็ หมอกลงนะครับ หมอกลงให้เห็นบรรยากาศที่บ้านนิดนึง ฝากแนวคิดนะฮะ เมื่อกี้นั่งฟังเรื่องของการที่เราอยากจะประสบความสำเร็จนะฮะ มันมีพลังงานอยู่สองตัว หนึ่งก็คือพลังงาน feminine นะฮะ feminine energy เป็นพลังงาน ไม่ได้เป็นทางเพศหรือเป็นผู้หญิงนะฮะ อีกตัวหนึ่งก็เป็น เอ่อ masculine energy นะฮะ เป็นพลังงาน ฝั่งผู้ชาย แต่ความหมายของเขาทั้งสองพลังงานเนี่ยนะครับ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จเนี่ย มันเป็นเรื่องของการที่เรา จะต้องมีทั้งสองอย่างให้มันสมดุลกันนะครับ คำว่ามีทั้งสองอย่างให้สมดุลกันก็คือว่าถ้าคนที่อยากจะมีแต่แบบแรกก็คือเป็นแบบ ผู้ฝั่งผู้ชายนะฮะ masculine energy นะครับ ก็จะเป็น คนที่ใช้ตรรกะใช้เหตุผล ถ้าเราไม่ทำงาน ถ้าเราไม่ทุ่มเท ถ้าเราไม่ตั้งใจ ถ้าเราไม่ action มันก็จะไม่เกิดผล เราต้องเครียดกับมัน ซีเรียสกับมันนะฮะ อันนี้ก็เป็นพลังงานฝ่าย masculine นะครับ ส่วน feminine ก็คือพลังงานฝ่ายผู้หญิงเนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นพลังงานที่ จุดกำเนิดของกฎแห่งแรงดึงดูด ก็คือว่าเราจะต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ก่อน เป็นแบบชิลๆ มีความสุข แล้วก็มีความมั่งคั่งร่ำรวย มันเป็นกฎแห่งแรงดึงดูดนะครับ มันเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ใช้จินตนาการ ใช้ ความตั้งใจ ใช้ เขาเรียกว่าใช้ความรู้สึก ความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นแล้ว ดังนั้น ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องใช้ทั้งสองอย่างเนี่ย ให้มันควบคู่กันนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะใช้ควบคู่กันแล้วเราจะใช้ตัวที่สองนี้ได้อย่างไรประกอบกับการลงมือทำนะครับ สองตัวนี้มันคู่กันเนาะ เช่นเราอยากจะถูกรางวัลที่หนึ่ง แต่เราก็มานั่ง จินตนาการว่าเราเป็นคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว แต่เราไม่ได้ ออกไปซื้อลอตเตอรี่เลย มันก็คงจะฝันไปอีกนานนะฮะ กว่าที่เราจะได้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ อันนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำคือเราต้องออกไปซื้อลอตเตอรี่ด้วย นั่นแปลว่าถ้าเราอยากจะเป็นเศรษฐีอยากจะเป็นคนรวยนะฮะ นอกจากเราจะต้องเป็นในความรู้สึกว่า ฉันรวยแล้ว ฉันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันปรารถนา ฉันพร้อมแล้ว แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องออกไปลงมือทำ แต่การลงมือทำของเราก็คือลงมือทำด้วยความรู้สึกว่าเราเป็นแล้ว เราได้แล้ว เรามีแล้ว อันนั้นความสำเร็จมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้สั้นๆตามนี้นะครับ ในเช้าวันนี้ อากาศสบายๆนะฮะ เมฆหมอกกำลังลงนะครับ สวยมากเลยนะครับ